สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรครบร่างระยะยาว ประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูสูตรครบร่างนะเป็นสูตรครบร่างระยะยาว ในสูตรเราจะใช้หลักแสนค่ะบวกหลักพัน บวกหน่วยบน2ครั้ง บวก10ล่าง บวกหน่วยครั้งที่2บวกหน่วยครั้งที่3มีค่าเท่ากับ x บวก5บวก2บวก6บวก1แล้วก็บวก4จะได้ทั้งหมด6หลักนะคะใน6ตัวนี้จะมาถึง2ตัวนะคะตั้งแต่งวดที่1ตรงที่ออก56มาเลยนะคะเป็นงวดที่1นะคะจะมาที่56งวดที่2ก็เป็น18นะคะ1กับ8 14ก็มาที่14นะคะ 45 4กับ 5แล้วก็1กับ 7
อ้วน กินข้าวเหนียวเสร็จบอก เอากุญแจรถเบนซ์ให้ลุงป้อมหน่อย
1กับ7แล้วก็2กับ9นะคะ2 9 7 0ก็7กับ0 6 9นะคะ6มาที่6กับ9นะกับ2 3มาที่2กับ3มาทั้งหมดนะคะครบทุกงวดนะคะที่7 9 9 0นะคะแล้วก็83ค่ะจากที่อาจารย์แกะมาให้นะคะแล้วก็38 95นะคะ57แล้วก็82 83นะก็36แล้วก็92นะคะงวดที่แล้วก็30ค่ะมาทั้งหมดแล้ว20งวดค่ะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่21นะคะดูขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะคะเราลองมาทำตั้งแต่งวดแรกดูก่อนนะคะงวดแรกนะคะตรง56นี้56 งวดที่ออก56 45 14 18แล้วก็56ค่ะ ตรงนี้นะคะ งวดที่ออก56ก็มาดู งวดต่อถัดไปนะงวดที่ออก05เอา05มาทำนะ ก็มีหลักแสนที่เป็นหลักแสนพันแล้วก็หน่วยบนแสนพันหน่วยบนนะคะหลักแสนเลข4นะ หลักพันเลข2หน่วยบนก็เลข0 4 2 0หลักแสนเลข4หลักพันเลข2หน่วยบนเลข0หน่วยบนนี่2ครั้งนะไป10ล่างหน่วยครั้งที่2แล้วก็หน่วยครั้งที่3 10ล่าง0หน่วยครั้งที่2เลข5หน่วยครั้งที่3เลข3 0 5 3 10ล่างเลข0หน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2กับหน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่2นะคะหน่วยครั้งที่2เลข3แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข3หน่วยครั้งที่2นะคะไม่ใช่หน่วยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2เลข3กับเลข3หน่วยครั้งที่2เลข3แล้วก็หน่วยครั้งที่3ก็เลข3 4กับ2ก็เป็น6 6กับ3เป็น9 9กับ3ก็เป็น12 2บวก5ได้7 7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15 5บวก1เป็น6แล้วก็6บวก4ได้10อย่างเงี้ยหวยออกตรง5 6 2ตัวนี้นะคะดูอีกสักงวดหนึ่งค่ะพอ5 6แสนพันแล้วก็หน่วยบนแสนเลข1พัน0หน่วยบนเลข7นะ1 0 7 1 0แล้วก็7 2ตัว แล้วก็หน่วยครั้งที่2กับหน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่2เลข3หน่วยครั้งที่3เลข8ก็3กับ8นะคะอันตรงนี้ก็คือ10ล่างนะคะตรง5 6 10ล่างนะคะ ลองบวกดูนะคะอัน1 7เป็น8 8กับ7ก็เป็น8กับ7เป็น15 5บวก5ก็เป็น10แล้วก็เอา หมดไปค่ะเอา3กับ8บวกกันก็เป็น11 1บวก5ได้6 6บวก2เป็น8 8บวก6เป็น14 4บวก1เป็น5แล้วก็5บวก4ก็ได้9นะคะก็จะเป็น19ตรงนี้ออก18นะคะออกที่18 18ก็2ตัวนี้นะตามมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มาดู งวดที่ออก30เลยนะคะลองทำดูที่30 30แล้วก็มาดูที่ หลักแสนนะคะหลักแสนที่เป็น เลข8นะคะเลข8หลักพันเลข0หน่วยบนเลข9แสนเลข8หลักพันเลข0หน่วยบนเลข9 2ครั้ง แล้วก็เป็น10ล่างนะคะที่ออก92ก็คือเลข9ตรง92เลข9แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข6กับร้อยครั้งที่100หน่วยครั้งที่3กับหน่วยครั้งที่2กับหน่วยครั้งที่3นะคะ6กับ9 6กับ9 2ตัวนี้6กับ9 8กับ9ก็เป็น17เอา7กับ9บวกกันก็เป็น7กับ9บวกกันก็เป็น16เอา6กับ9ก็เป็น15 5กับ6ก็เป็น11เอา1กับ9บวกกันก็เป็น10ใส่0 0บวกที่5ได้5 5บวก2เป็น7 7บวกกับ6ก็เป็น13เอา3บวกกับ1เป็น4 4บวกกับ4ก็ได้8นะคะก็จะได้0 5 7 3 4 8ออกมาที่30นะคะทีนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้จริงเลยนะคะงวดนี้นะคะ ติดนะคะขยับไม่ไปนะคะ เป็นงวดที่21นะคะก็มาดูที่แสนเลข9บวกพันนะคะ แสนกับ9 พัน 4หน่วยบนเลข8นะ9 4 8 3ตัวนี้ก่อนนะคะ9 4แล้วก็8 8นี่2ตัวนะคะหน่วยบน2ครั้ง ต่อไปก็เป็น10ล่างนะคะออกที่30นะคะเอา3มาวางนะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่2กับหน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่2เลข1ตรงนี้ค่ะแล้วหน่วยครั้งที่3ก็เลข9 1กับ9 1กับ9มาวางบวกกัน9กับ4เป็น13 3กับ8ก็เป็น11เอา1กับ9 1กับ8บวกกันเป็น9 9กับ3ก็เป็น12 2บวก1เป็น3 3บวกกับ9ก็เป็น12นะคะก็ได้2 7 9 5 6 0นะเหมือนตรงนี้นะคะ2 7 9 5 6 0เหมือนกันนะคะ ทีนี้ จากทั้งหมด5ตัวนี้นะคะจะมาต่อไปไหมนะคะในงวด ที่เราจะใช้จริงวันที่17กุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในแนวทางที่ทำมาทั้งหมดหลากหลายสูตรนะคะ จะมีตัวที่เห็นบ่อยๆนะคะก็จะมีเป็นเลข2นะคะตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตามมาด้วยเลข7นะคะก็จะเจอบ่อยนะคะเลข7แล้วก็เป็นเลข9นะคะ และเลข5ด้วยนะคะ2ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะเลข6กับเลข0นี่นะคะแต่ตรงนี้ก็จะมีบางครั้งก็เป็นมี4กับ9มาตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเด่นที่หลัก10บ้างเด่นที่หลักหน่วยบ้างก็มีนะคะ2ก็เหมือนกันนะเด่นที่10ก็มีเด่นที่หน่วยก็มีนะคะเลข5ก็มีนะคะก็จะมีจากทั้งหมด6ตัวนะคะก็จะเหลือแค่4ตัวนี้นะคะถ้าเราเอา4ตัวนี้มาจับนะคะจับเป็นไขว้กันนะคะเราก็จะเจอนะคะเด่นแบบไม่ปักหลักนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลองเขียนให้ดู ก็จะมี2 2 7นะคะ2 7แล้วก็2 9 2 7 2 9แล้วก็2 5 2 7 2 9 2 5กลับลำเลยค่ะ2 7ก็7 2 2 9ก็9 2 2 5ก็5 2นะคะต่อไปก็7 9กับ7 5 7 9ก็7 5 7 9 7 5แล้วก็เป็น9 5มีประมาณขนาดนี้นะคะ ที่จะมาได้นะคะที่อาจารย์เขียนให้นะคะก็มี2 7 2 9 2 5 7 9 7 5แล้วก็9 5ถ้ากลับตัวด้วยก็เป็น2 7ก็เป็น7 2เขียนไว้ให้เลยนะคะเดี๋ยวบางท่านลืมนะคะอันนี้มันไม่ปักหลักนะคะเราก็ต้องกลับถ้าเราชอบนะคะก็29ก็เป็น92 25ก็เป็น52 79ก็เป็น97 75ก็เป็น57 95ก็เป็น59อย่างนี้นะคะกลับทางให้ กลับลำให้เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ถ้าจะเอาเด่น ระยะยาวนะคะที่เราได้7 8 9เราก็จะอาจจะเลือกเอาเฉพาะเลขที่มีเลข7เลข8เลข9ติดนะคะมีเลข7ก็จะเป็น2 7อย่างนี้นะคะ2 9นะคะ7 8 9อย่างนี้ค่ะ7 8 9อันนี้มีเลข9อย่างเงี้ย นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะที่มีเลขที่ ติดตัวเด่นนะคะ สูตร ทั้งเด่นทั้งแต้มนะคะไม่ว่าจะเป็นหลัก10หลักหน่วยก็มีสิทธิ์มาได้แล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะเท่าๆกันเลยนะคะเอาเลือกเอาที่เราชอบแล้วกันนะคะ ใครจะชอบเลข6กับเลข0ก็ลองเลือกดูอันนี้อาจารย์ลองคัดจาก6ตัวนะคะเหลือ4ตัวถ้า4ตัวนี้ถ้าเกิดสูตรนี้ยังมาเข้าอยู่นะคะก็อาจจะมีเลขเหล่านี้ปรากฏอยู่นะคะใครชอบเลขไหนหรือจับยังไงก็ จับได้ตามสบายเลยนะคะอาจารย์เพียงแค่ทำสูตรนะคะมาให้ชมเฉยๆนะคะ ชอบก็จัดนะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านๆไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ อาจารย์ก็พอแค่นี้นะคะ ไม่อยากใช้เสียงมากนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ เลือกไอ้ที่ชอบนะคะ แล้วก็เลือกที่ใช่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เหมียว